ป้าอยากเป็นคนแก่ที่มีศักดิ์ศรีไม่อยากเป็นภาระของใครคือเราอยากจะเป็นคนแก่ที่มีสุขภาพดีทำมาหากินได้จนแบบจนกว่า จนกว่าจะตายนั่นแหละ ดิฉันหนูเกณ อินทจันทร์นะคะตอนนี้อายุ หกสิบสอง ปี อาชีพทำหลายอย่างเนาะทั้งขายของแล้วก็มาทำความสะอาดที่ที่สำนักงานที่นี่ด้วยทำเก็บของเก่าด้วย เราไม่ได้ไปพึ่งพิงลูกเพราะว่าเราถือว่าเราทำงานได้ยังมีแรงทำอยู่เงี้ย มีศักดิ์ศรีกว่าที่จะไปแบบว่าขอลูกบางทีไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่บ้านเวลาจะไปไหนขอลูกให้แม่ขอตังค์หน่อยมันมันไม่ใช่ไง ถ้าอยากจะให้คุณภาพผู้สูงอายุดีขึ้นนะที่แบบว่า ไม่ไม่เหมือนกับสภาพเป็นแบบนี้เนาะอย่างหกสิบปีเนี่ย รัฐน่าจะจัดบำนาญให้กับผู้สูงอายุขั้นต่ำอ่ะเดือนละ สามพัน บาท ตอนนี้เราทำได้เราไม่ได้ไปหาหมอเกิดวันหนึ่งเราป่วยติดเตียงอ่ะเราก็ไม่รู้คาดการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมก็ส่วนนี้อาจจะแก้ปัญหาได้อาจจะแพมเพิร์สหรืออะไรพวกนี้ลูกก็จะไม่ได้เป็นภาระของลูกเท่าไหร่ มันก็ ลดความยากจนไประดับหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ก็ดีมันไม่ได้แบบจากยายก็จนแล้วก็มารุ่นลูกก็จนอีกรุ่นหลานก็ยังมีคุณภาพเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ยิ่งเศรษฐกิจแบบเนี้ยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ผู้สูงอายุเขามีกำลังซื้อ แบบเป็นการหมุนเวียนแบบฐานรากเลยนะไม่ต้องไปแบบว่าคนละครึ่งอะไรเลย ยังไม่ได้คิดที่จะทำเลยมีแต่บอกว่าไม่มีเงินแต่ที่เอาเงินมาจ่ายคนละครึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามแล้วเอาเงินมาจากไหนอ่ะ คนมันโอกาสมันไม่เท่ากันเขาก็อยากจะช่วยเหลือตัวเองบางทีมันก็ช่วยจนแบบนี่แล้วมันก็ช่วยไม่ได้รัฐเหมือนกับปัดรับผิดชอบมันไม่อยากจะช่วยมันก็เลยพูดแบบนี้เอาโดยสิทธิหน้าที่รัฐก็ต้องดูแลคน ถ้าไม่กล้าทำเรื่องรัฐสวัสดิการให้ลาออกไปซะให้คนอื่นเขามาทำแทน